เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตู่ส.โชคมีชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
มีประเด็นจากช่องเจ็ดสี
ครับผม
เรื่องการตัดสินของกรรมการที่ให้กสิกรเนี่ยแพ้ และตอนนี้บทลงโทษกรรมการช่องเจ็ดก็ออกมาแล้ว
ครับผม
ก็คือสั่งพักกรรมการ ไม่มีกำหนดสองท่าน
ครับ
วันนี้พี่ตู่ไปทำอะไรมา
วันนี้ได้นำหนังสือร้องเรียนไปยื่นกับท่านผอ.สำนักงานกีฬามวยที่กกท.มาครับ
ครับ
ก็เพื่อ
ก็
คือทุกวันนี้ วงการมวยเราตกต่ำเพราะว่าการตัดสินของกรรมการค่อนข้างที่จะค้านสายตาของคนดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งครับ
ครับ
ที่ผมไปยื่นเนี่ยไม่ได้จะ อะไรมากมายก็คืออยากให้เป็นบรรทัดฐานที่ สามารถ กำหนด หลักเกณฑ์ในการให้คะแนนให้ถูกต้องตามความเป็นจริงอะครับ
อืมก็คือ ตอนเนี้ยกรรมการมีบทลงโทษไปแล้ว
ครับ
ที่ไปยื่นก็เพื่ออยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
ขับเคลื่อนตรงนี้
ครับ
แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการตัดสิน
ครับ
ใช่ไหมพี่ตู่มองยังไงออกเกมวันนั้นของกสิกรกับสุดหล่อ
คือเดี๋ยวเบื้องต้นผมชี้แจงให้ฟังก่อนนะครับ
ครับ
การเข้าไปชกที่สนามมวยเวทีช่องเจ็ดสีเนี่ย
อืม
หนึ่ง มีการมาตรการตามหลักของสบค
ครับ
แล้วก็กฎระเบียบของสนามก็คือผู้ที่เข้าไปเนี่ยเขาจะเก็บโทรศัพท์ ก็คือ ผมไม่สามารถรู้ราคารู้อะไรสักอย่าง
อืม ครับ
แต่คือผมมองเกมแล้วเด็กผมไม่แพ้ครับ
ครับ อืมก็ดูตามอาวุธ
ครับดูตามอาวุธแล้ว
ครับ
ก็คิดว่า น่าจะต้อง เรียกร้องความเป็นธรรมให้เด็ก
อืมก็สรุปสุดท้ายเนี่ยทางสนามก็เห็นแล้วก็มีมาตรการลงโทษ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วทางวันเนี้ยไปยื่นเอกสารที่กกท
ครับ
ท่านนายกมวยว่าไงบ้างฮะ
ก็เดี๋ยวจะดูแลแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเรื่องเนี้ยเขาจะ น่าจะเป็นปีหน้าที่เขาจะเรียกคุยกัน วางแนวทางในการ ตัดสินของกรรมการนะครับ
ครับ
ที่เขากล่าวผมมาประมาณนี้
ครับผม ครับ เอาละครับมาถามฝั่งกสิกรบ้างย้อนกลับไปเกมวันอาทิตย์วันนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราชนะลูกไหนบ้าง
ชนะ <laughs> หลายลูกครับ
หลายลูกเลย ก็ทั้งฝีมือ
วงในก็สู้ได้
อืมแต่ถ้ามีแฟนมวยเขาบอกว่าอันเนี้ยสุดหล่อเปิดเกมเดิน เดินเข้าไปโดนอาวุธเราไหม
โดนครับ
โดนอาวุธเราคือเรามองเนี่ยเราชนะตอนยกไหน
ชนะก็ชนะทุกยกแพ้ยกสี่นิดนิด
อ๋อก็คือเรามองว่าเราเนี่ยเสียเปรียบยกสี่นิดๆแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราก็ดูได้เปรียบทั้งหมด พอกรรมการชูมือสุดหล่อปุ๊บเนี่ยรู้สึกไงตอนนั้น เห็นยืนงงเลย
<laughs> งงเลย
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
เสียความเลย
ก็เสียความรู้สึกอะใช่ไหมก็มองว่าเราน่าชนะ อ่ะเนี่ยลูกพี่ออกมาปกป้องเราขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจครับ
อืม ถ้ากรรมการดูอยู่อยากจะบอกอะไรกรรมการบ้างไหม
บอกดิผมซ้อมมาเหนื่อย
เออ
ผมทำน้ำหนักผมทำทุกอย่างเพื่อให้ผลการชกออกมาดี
อืม
ครับ
มันก็ซ้อมมาทุกอย่างก็อยากให้มีมาตรฐาน
ครับผม
นะครับอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมกสิกร
เป็นกำลังใจ ฝาก
ฝากเป็นกำลังใจ
ครับเป็นกำลังใจด้วยครับ
อ่า
เต็มที่ทุกไฟ
เต็มที่ทุกไปครับผม
ครับผมโอ้โหหัวหน้าแก๊งห้ากุมารอาจจะพูดน้อย
ครับ
อ่ะพี่ตู่ครับพี่ตู่อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆ ทั้งทุกๆท่านนะครับ ที่ ให้กำลังใจมาทั้ง โทรศัพท์มาทั้ง ใน Facebook ในสื่อโซเชียลต่างๆครับ
ครับ
ก็ผมก็ตั้งใจทำจริงๆครับ ไม่ได้ทำมา เพื่อผลอย่างอื่น อยู่กันทุกวันเนี้ยก็เพราะอยากให้สังคมมวยดีขึ้นครับ
ครับ
นับวันยิ่งแย่ลงทุกวันก็อยากให้มีบรรทัดฐาน ให้มันชัดเจนนะครับ
ครับผม
ก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานของนักมวยในค่ายทุกๆค่ายที่ออกมาจากผมว่าผมการันตีเหมือนเดิมว่า ไม่ฟิตเต็มที่ผมไม่ปล่อยออกไปชกครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับครับ
ครับขอบคุณครับ